น้อยคนจะรู้ว่านักปั้นมือทองอย่างอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญที่ทำหน้าที่ผลักดันนักแสดงชื่อดังระดับประเทศให้แจ้งเกิดในวงการบันเทิงไทย ในอดีตเขาจะเคยเป็นเด็กช่างสุดเกรียนมาก่อน เคยถึงกับมีเรื่องทะเลาะวิวาทจนถูกยิงที่คาง จนกลายเป็นข่าวดังระดับประเทศมาแล้ว โดยอุ๊บวิริยะได้โพสต์เล่าเรื่องราวชีวิตในอดีตว่าเขาเคยเรียนอยู่โรงเรียนอาชีวะถึงสามสถาบัน คือช่างกลพระรามหก ช่างกลกรุงธน และช่างกลบูรณพล ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยตอนนั้นเขาก็วางตัวเป็นวัยรุ่นชายทั่วไป อยู่ในกลุ่มเพื่อนที่มีแต่ชายล้วน เรียกได้ว่าแมนสุดๆเลยก็ว่าได้ ในตอนนั้นเขาก็ใช้ชีวิตโลดโผนอยู่ใกล้กับอบายมุขต่างๆ ใช้ชีวิตเสี่ยง เกือบที่จะต้องพิการ เกือบถูกจับติดคุก ก็หลายครั้ง มีเพื่อนๆหลายคนที่ต้องเสียชีวิตไป เพราะอุดมการณ์ที่ถูกปลูกฝังจากรุ่นพี่ ที่บอกให้เข้าใจผิดๆว่าต้องไปตามหาเรื่องโรงเรียนคู่อริ ถึงจะได้รับการยอมรับ จนสุดท้ายเขาเองถูกยิงเข้าที่คาง จึงกลายเป็นข่าวโด่งดัง ลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่ง ในตอนนั้นพ่อแม่และญาติๆต่างพากันเอือมระอาและผิดหวังไปตามๆกัน หลังจากรักษาตัวจนหายดี ทำให้เขาเริ่มคิดได้ เลือกที่จะกลับตัวกลับใจ จนต่อมาเขาได้ไปสมัครงานกับนิตยสารดาราชื่อดังในขณะนั้น และได้ทำงานในฐานะคอลัมนิสต์ เขียนคอลัมน์แนะนำนักแสดงหน้าใหม่เข้าสู่วงการบันเทิง ทำให้ต่อมามีค่ายหนังติดต่อเข้ามาต้องการนักแสดงที่ลงในคอลัมน์ไปแสดงหนัง นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้เริ่มทำหน้าที่เป็นนักปั้น ชักนำนักแสดงทั้งชายหญิงเข้าสู่วงการบันเทิงเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน โดยมีนักแสดงชื่อดังหลายคนที่คุณอุ๊บวิริยะเป็นผู้ชักนำเข้าสู่วงการ เช่นอั้มพัชราภาชัยเชื้อ โอภัคจิรา เข็มรุจิรา ลิฟสุพจน์ และนักแสดงในยุค เก้าสิบ อีกมากมาย เรียกได้ว่าชีวิตของอุ๊บวิริยะพงษ์อาจหาญกว่าจะมีวันนี้ เขาต้องผ่านประสบการณ์ชีวิตต่างๆมามากมาย ที่ใครหลายคนเห็นว่าเขาแต่งตัว แต่งหน้า ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส เปรี้ยวจี๊ด แต่ชีวิตในอดีตของเขาก็เคยเป็นเด็กช่างสุดแมนมาก่อน จนได้มาเข้าสู่วงการบันเทิง และได้ทำหน้าที่สร้างสีสันให้กับคนไทยได้มีรอยยิ้ม ในทุกครั้งที่เขาปรากฏตัวออกสื่อมาจนถึงปัจจุบัน